เช้าวันศุกร์ที่2พฤษภาคม2568นะครับนี่ฮะ วันนี้พี่ต้อมมาสายนิดหนึ่งครับพี่น้องฮะแดดจ้าแล้วครับ หลังจากที่ครึ้มมาหลายวันนะครับที่จังหวัดน่านนะ ตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างครับผมตลาดแนวไทยพื้นเมืองนะครับนี่ วัวควายที่เข้าซื้อขายก็เป็นวัวในพื้นที่นะครับแล้วก็ พ่อค้าแม่ขายก็เป็นพ่อค้ารายย่อยมา แลกเปลี่ยนซื้อขายวัวควายกันที่นี่นะครับเป็นตลาดขนาดเล็กมากเป็นตลาดขนาดเล็กมากแต่ว่าอยู่ได้แล้วครับ มีลูกค้าเฉพาะกลุ่มมี ผู้ที่เข้ามาหาวัวไปใส่งานประเพณีไปงานเทศกาลอะไรแบบนี้อยู่ได้แล้วนะตลาดแบบนี้นะครับก็ อยากให้ตลาดแบบนี้มีเยอะๆทั่วประเทศนะครับเกษตรกรที่อยู่ใกล้ๆที่ไม่มี รถยนต์ที่ไม่มีเครื่องจักร ที่สามารถเดินทางไปไกลๆได้ก็จะได้มาเรียกมาซื้อมาหาวัวนะฮะอันนี้ก็ ตลาดนี้เป็นตลาด ของหมู่บ้านนะครับชาวบ้านเขาตั้งขึ้นมาแล้วก็มีกรรมการหมู่บ้านมาบริหารนะครับง่ายๆตลาดนี้นะนี่ฮะแบบนี้แหละครับ ทุกท่าน ตามพี่ต้อมไปดูบรรยากาศและราคาวัวควายของตลาดห้วยท่างวันนี้กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มรายการด้วย signature ของ ตลาดห้วยท่างนะครับนี่คู่แม่ลูกแบบนี้นะครับคู่ละ10,000คู่ละ10,000งัวพ่อหนันบ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลาง ก็ คงจะเป็นลูกแรกแล้วครับแบบนี้นะวัวงามสดสมบูรณ์เลยนะได้หญ้าเขียว เนี่ยลูกตัวเมียนะครับคู่ละ10,000จบจริงก็คงจะต่ำกว่าหมื่นนะ <laughs> นี่แบบนี้ฮะ นี่สองคู่นี้ก็ใช่นะครับราคาเดียวกันเจ้าของเดียวกันนะครับ นี่ ไอ้คู่ขวามือนะลูกตัวโตนะลูกตัวผู้ส่วนเจ้าซ้ายมือ นะแม่จะหนากว่าใหญ่กว่านะลูกตัวเมียนะครับคู่ละ10,000 10,000เอา นี่นะครับ เพื่อนในห้อยก็เข้ากัน ส่วนคู่นู้นนะเจ้าของเดียวกันแต่ว่า มีผู้จะซื้อแล้วนะครับมีผู้จะซื้อแล้ว ตอนนี้ผู้จะซื้อสองท่านเนี่ย ท่านหนึ่งเจ้าน้ำตาลท่านหนึ่งเจ้าขาว <laughs> จะแบ่งกันยังไงไม่แน่ใจครับคู่นั้น12,000คู่นั้นนะนี่พี่ๆเขากำลังตกลงกันอยู่ มาซื้อวัวไป ตกปุ้นกินกันด่วนๆคู่โน้น12,000แต่ว่าคงจะขายแล้วล่ะครับอ่ะเหลือ3คู่แม่ลูกนะครับวันนี้พี่ต้อมคนอยู่น่านเริ่มรายการด้วยวัวของ พ่อหนันบ้านหนองแดงอำเภอเชียงคาน3คู่แม่ลูกวัวไทยพื้นเมืองคู่ละ11,000นี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูคู่นี้งามดี นี่แบบนี้นะครับอ่ะลองโทรหาพ่อก็ดูครับผม นี่ น้องอึ่งบ้านสร้อยพร้าวอำเภอเชียงกลางนะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวจะได้ถามราคาพร้อมกันฮะ มาสองคู่แม่ลูกมาสองคู่แม่ลูก นะ นี่ น้องอึ่งพี่บัตรบ้านสร้อยพร้าวอำเภอเชียงกลาง มีผู้ให้ราคาแล้ว น้องอึ่งคู่ขาวเท่าไหร่น้อง
คู่ขาวเหรอ
คู่ขาว10,000คู่น้ำตาลนะ
11 ครึ่งพี่
คู่ขาวคือคู่นี้นะครับ ลูกตัวเมีย หมื่นถ้วนๆแม่มีอายุนิดหนึ่งแม่นี้นะแต่ลูกสวยนะแน่ฮะลูกตัวนี้ ส่วนแม่น้ำตาล แม่ช่วงหน้าฝนปีนี้ฝนมาดีครับที่จังหวัดน่านนะฮะฝนมาดีก็ หญ้าก็ งามแล้วครับช่วงนี้นะแม่นี้กับลูกตัวในอ่ะลูกตัวเมียเหมือนกันนะครับ10,500เอาคู่แม่ลูกก็ ผมว่าพี่ต้อมนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะมันจะเป็นตลาดแบบวันเดย์ผมถ่ายไปแล้วพี่ๆเขาก็เข้าต่อรองกันไปก็อาจจะนี่คู่นี้10,500นะครับลูกตัวเมียเหมือนกันส่วนคู่นี้หมื่นถ้วน โอ้ยวัวสมบูรณ์ขึ้นเลยครับวัวสมบูรณ์ขึ้นเลยได้หญ้าเขียวแป๊บเดียวเองฮะวัวเนี่ยวัวไทยสไตล์พื้นเมืองนะครับเซตนี้4ตัว2คู่แม่ลูกพี่สมบัติน้องอึ่งบ้านสร้อยพร้าวอำเภอเชียงกลางนะครับ
ต่อได้บอกว่าต่อได้
6ตัว6ตัวเจ้าของเขาบอกราคามาแล้วพ่อสนบ้านดอนสะเปืออำเภอเชียงกลางเปิด6ตัว60,000 6ตัว60,000นี่มาจาก นี่นะ29นะครับ จุ่มนี้ คือแม่เนี้ยครับ แม่นี้นะครับแม่นี้เป็นไทยใหญ่นะพี่น้องนะสูง1.25 เมตร บวกกับแม่สาวเป็นลูกตัวแรกของเขาแล้วก็เจ้าสาวน้อยตัวนี้อีกนะฮะหน้าแดนเนี่ยนะหน้าแดนหน่อยๆแต่งาม3ตัวนี้พ่อเขาจะเอา60,000เอา30,000นะครับ3ตัวนี้30,000นะ สาวใหญ่วัยใกล้ผสมบวกสาวน้อย2ตัวนี้เกิดจากแม่นี้ เกิดจากแม่นี้แม่ก็สมบูรณ์ครับได้ลึกได้หนาสูงประมาณ1.25 เมตร 30,000ส่วนเซตนี้ก็เหมือนกันนะครับ เซตนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยเป็นตัวผู้ตัวเล็กตัวนี้นะ เป็นน้องของตัวนี้ส่วน2ตัวนี้ ก็เป็นลูกของตัวนี้โอ้แม่ค่อนข้างผอม ลูกกินนมอยู่เนี่ย แม่ก็1.25 เมตรเหมือนกัน เซตนี้ก็30,000นะครับเซตนี้ก็30,000มี2เซต ถ้า6ตัวก็60,000ฮะ ลูกนางงามครับผมรุ่นลูกนางงามเลยเนี่ยฮะดูฮะรุ่นลูกนี่งามเลย อ๋อ รุ่นลูกนี่งามเลยเป็นบัวลูกผสมแล้วนี่นะ ลองดูฮะ โอ้โหวัว วันนี้ชมตั้งแต่เช้าเลยอะวัวช่วงต้นหน้าฝนนี่ ได้หญ้าสดก็งามขึ้นมาทุกตัวเลยนะตั้งแต่เดินเข้ามาในตลาดนะเอา จะเอาเซตนี้30,000จะเอาเซตโน้น30,000หรือจะเอาทั้งหมดนี่เลย60,000 บาทพระสนท่านอยู่บ้านดอนสะเปือ อำเภอเชียงกลางนะครับ ลุงตีบ้านสวนดอก นะครับหลังรพ หลังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวท่านมานี่แบบนี้ คู่นี้นะครับ วันนี้มีคู่แม่ลูกให้ทุกท่านดูกันเยอะแน่นอนนะฮะเพราะว่า ในห้อยก็คงจะดักสายเลี้ยงนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยนะ แบบนี้ 13,500 ท่านเปิดนะครับแม่นี้ประมาณ1.25 เมตรเหมือนกัน ลูกตัวผู้ลูกนั้นนะครับ เพื่อนในห้อยจะถามแยกลูกอย่างเดียว 13,500 แล้วก็มีเจ้า เล่อยู่ตัวหนึ่ง เล่ตัวในนะนะผู้หนุ่มตัวในนะ 15,000 ตัวนั้นนะ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 15,000 สูงประมาณ 1.20 เมตรเนาะ แม่อายุ ใช้ได้เลย 15,000 แล้วก็คู่นี้ 13,500 ลูกตัวผู้นะครับ พ่อตีบ้านสวนดอกอำเภอปัวครับ โอ้ราคาวัวแบบหายห่วงครับราคาวัวที่กาดประหาดวันอังคารแล้วก็กาดนี้นี่สำหรับแม่นางแบบนี้นะหายห่วงเลย เดี๋ยว คู่นี้นะครับ ตัวซ้ายมือนี่เกิน1.25 เมตร ตัวซ้ายมือนี่เกิน1.25 เมตรก็ยังผอมอยู่นะผอมอยู่แต่ว่าเริ่มมีสีมีสันขึ้นมาแล้ว ทางเหนือเลือกเลี่ยมขึ้นมาแล้วเนี่ยคู่นี้ท่านเปิดนะครับ 22,000 แม่นางสองแม่ วัว ไทยกลาง วัวไทยกลาง ไอตัวขวามือนี่ผมเห็นมาสัปดาห์ที่แล้วนะยังผอมอยู่มากเห็นไหมได้หญ้ามาสัปดาห์เดียวนี่ดูเป่งขึ้นเลยอ่ะ วันนี้ เห็นวัวมันสดดีก็ชอบเหมือนกันครับ แม่นางสองแม่นะ ราคาวัวแม่นางตั้งแต่ตลาดป่าหัดมาจนถึงตลาดนี้นี่ ไม่ขยับแล้วครับแล้วก็อ่อนอ่อนแล้วก็ออกยากนิดหนึ่งด้วยนะมันไม่มีคนซื้อเลี้ยงด้วยนะ ถ้าเขียงก็จะเรียกเอาแบบอ้วนๆนะครับ อ๋อคู่นี้ แม่นางสองแม่นะครับเกิน1.25 เมตรทั้งสองแม่ 22,000 บาทพี่วรบ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผาครับผม อันนี้คู่แม่ลูกดูกันจุกๆเลยละทุกท่าน อยู่ที่ชอบนะครับ คู่นี้งัวพี่วรบ้านดอนแท่นอำเภอเชียงกลางนะลูกโตแล้วนะ อันนี้ ถ้าลูกโตขนาดนี้แม่มีสิทธิ์จะได้ นี่ ไทยเอียงๆไม่ใช่อะไรฮะหลบแสง <laughs> ลูกตัวเมียนะครับแม่ก็ประมาณ1.25 เมตรลูกนี่ก็ได้1.10 เมตรแล้ว คู่นี้ท่านเปิด 23,500 ก็ อยู่ที่ราคาเนาะอยู่ที่ราคาแบบนี้งัวก็สดสมบูรณ์ดีสำหรับท่านใดที่ชอบวัว แนวไทยกลางไทยใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ แต่ผมสังเกตว่าหลัง ช่วง2 เดือนมานี้เกษตรกรในพื้นที่จะหันมาเลี้ยงวัวแนวไทยนะครับส่วนวัวงามนี่ถอยกันเยอะเลยครับไม่ วัวสีวัวงามนี่ถอยกันแทบจะขายไม่ได้เลย คู่นี้วัวพี่วรบ้านดอนแท่นอำเภอเชียงกลาง 23,500 นะครับ 12,500 ลูกตัวเมียนะครับโอ้โหแม่เขา <laughs> เอาไปปั้นเป็น แม่บล็อก ปั้นบัวเข้าสนาม สายตาดูเอาเรื่องเลยแม่เขานี่ประมาณเมตรเดียวนะครับ เมตรหรือหย่อนด้วยนะ แล้วลูกตัวเมีย พี่สมเด็จเปิดนะครับ 12,500 โอ้สายตาแม่เขานี่เอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่ได้ยาวได้ยาวแต่ไม่สูง 12,500 อยู่ที่ราคาต่อรอง ตั้งแต่เช้ามาวัวสดทุกตัวเลยทุกท่านเนาะ <laughs> วัวได้กินหญ้าเขียว อ่ะลองโทรหาพี่สมเด็จดูนะครับ ราคานี้ควรจะต้องต่อพอสมควรเหมือนกัน 12,500 บาทครับผม ป๋าเป่งบ้านฝายมูลอำเภอท่างผา ท่านใดหาวัวเลี้ยงผมเชียร์สักตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้เลย เนี่ย มันผอมแต่ว่าราคานี้เนาะ 8,000 ท่านเปิดเป็นวัวลูกผสมหน้ามันงามดีครับผมว่านะ เนี่ยดูดิ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนเนี่ยฮะแม่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ได้นะตอนนี้ผมว่าเกิน โอ้เมตร 25ได้อะ แม่สาวแม่นี้นะครับราคา 8,000 นะ ตลาดวัวบางทีก็มีโอกาสอยู่ครับตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับหางมันบินไปเล็กน้อยตั้งแต่คงจะตั้งแต่เด็กแล้วนะ เนี่ยแค่นี้ฮะหางมันมีแค่นี้ ปลายหางนะ แต่ไม่ถือว่าขาดนะครับแบบนี้บินหน่อยๆ 8,000 บาทสูงถึงเมตร 25โอ้เปิดราคานี้ส่วนไอ้3ตัวผู้หนุ่มวัวไทยพื้นเมืองนี่ก็ป๋าเป่งท่านก็เปิดตัวละ 8,000 เหมือนกันอันนี้ ก็ ผู้หนุ่มไหม3ตัว ได้อยู่ฮะเมตร 10 เมตร 10 เมตร 15มีตัวงามก็คือตัวเนี้ย โอ้ยตัวนี้เป็นลูกผสมหน่อยๆเนาะ ไหม อ่ะตัว 8,000 ครับ3ตัวนี้นะแล้วก็2ตัวนี้ ใหญ่ขึ้นมาอีกของป๋าเป่งตัวละ 10,000 ตัวละ 10,000 ตัวละ 10,000 อ๋อป๋าเป่งคือท่านนี้ ป๋าเป่งคือท่านนี้บ้านฝายมูลอำเภอท่างผากำลังพาลูกค้ามา เชียร์ราคาอยู่ นะตัวดำ2ตัวสูงเมตร 20นะครับ สูงเมตร 20นั่นนะได้ตัวละ 10,000 3ตัวตัวละ 8,000 ตัวนี้ เครื่องมันก็สวยนะครับเครื่องมันก็สวยแต่วัวมันผอมนี่แหละ 8,000 บาทเอาลองโทรหาพี่ชายท่านนี้นะครับป๋าเป่งบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ พี่สวัสดิ์ บ้านศพกรอำเภอเชียงกลางเอาวัวหนุ่มฟุบโอ้โหลงอย่างเท่เอาวัวหนุ่มลูกผสม3ตัวมานะครับเอาวัวหนุ่มลูกผสม3ตัวมาไซส์ เดียวกันเลยละนะครับประมาณสัก เมตร 15ถึงเมตร 20จะมีตัวหลังสูงกว่าเพื่อนหน่อย เอาจะกลับไอ้นี่ก็จะกลับขึ้นรถอีกแล้ว เนี่ย อุ้ยตัวนี้ แม่ ตัวนี้จะ แต่งงามทุกตัวพี่วัดเท่าไหร่นะพี่ราคา
คู่ละ25
คืออย่างนี้ทุกท่าน3ตัวเนี่ยพี่วัดท่านเปิดคู่ละ25คู่ละ25คือ3ตัวนี้ท่านจะจับคู่ไงก็ได้นะ ถ้าเหมาหมดเท่าไหร่เนี่ย เหมาหมด3ตัวเท่าไหร่
25กับพันนั่น10กับ30
37
35
ถ้าเอาหมด3ตัว37,000ถ้าเอาหมด3ตัว37,000แต่ถ้าเลือกเป็นคู่จะเอาคู่ยังไงก็ได้คู่ละ25ตัวนี้จะหนาลึก เมตร 20ตัวนี้ เกินนะ วัวหนุ่มครับเอ้าท่านใดจะหาวัวเลี้ยงแบบ เรียกว่ายังไงฮะเลี้ยงเฉพาะหน้าฝนนะหมดหน้าฝนก็ขายนะผมว่าเอาวัวหนุ่มแบบนี้ไปนะไม่ต้องไปรอผสมไม่ต้องอะไรนะต้องเป้าหมายชัดเจนว่าเลี้ยงเฉพาะหน้าฝนเอาแบบวัวหนุ่มแบบนี้ไปนะครับ อ่ะ3ตัวนี้วัวพี่สวัสดิ์บ้านสุกรอำเภอเชียงกลาง ถ้าเอา3ตัวเลย37,000ถ้าเลือกเป็นคู่คู่ยังไงก็ได้เอา25,000ครับ ตอนเช้าพี่งัดเนี่ยแหละ โอ้พี่งัดมีชื่อด้วยสอฟาร์มนะครับอ้าว พี่งัดท่านอยู่บ้านแหนตำบลผาตองอำเภอท่างผาวันนี้คือทั้งซื้อทั้งขาย หลายตัวเลยนะครับหลายตัวเลยแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูคู่หนึ่งนะเกษตรกรท่านมาหาซื้อวัวไปเลี้ยง เกษตรกรจากอำเภอเชียงกลางเนี่ยครับซื้อคู่นี้ไป เล่ตัวผู้หนุ่มน้อยหนึ่งตัวแม่สาวน้อยหนึ่งตัวตัวหลังเนี่ยแม่สาวนะครับ คู่นี้ซื้อกันไป 13,700ถูกหรือแพงทุกท่าน อันนี้ซื้อกันไปแล้วนะครับ ราคาเนี่ย ผู้ขายต้องเอาไปส่งอีกนะ เอาไปส่งถึงบ้านจากนี้ไปก็ประมาณ 7-8 กิโลก็ไม่ไกลมากนะ 13,700 ซื้อได้ไหมตัวหน้านี้ตัวผู้เมตร 10 เซนตัวหลังก็เมตร 10 เซนเหมือนกันนะ ผมว่าก็เอาแล้วเนาะหน้าฝนแล้วก็ได้วัว เล่เลือดก็น่าเลี้ยงนะเล่มั่นเล่มั่นแบบนี้ 13,700ที่เหลืออยู่ยังเยอะนะครับ แบบนี้คู่ละ 15,000ดูแม่นางแม่โคงผอมๆอะไรแบบนี้คู่ละนะครับ ตัว 7,500 <laughs> คู่ละ 15,000เอา ส่วนแบบนี้ นะครับ วัว เล่แม่หน้านี้ เมตร 20ตัวหลังเกินเมตร 25ตัวหลังเมตร 3ได้เลย เนี่ย เล่มั่นเล่มั่นสองตัวนี้พี่งัดเปิด 23,000โอ้นี่เปิดราคาดีมาก ดู 23,000นะ ตัวละหมื่นหน่อยๆ แล้วก็คู่แพงที่สุดของพี่งัดคือคู่นี้ เนี่ยก็ เนี่ยคู่นี้เอาตื่นผมซะงั้น คู่นี้นะครับ 25,000ราคาวัวแม่นางที่กาดประหัดและกาดห้วยท่างนี่ถูกครับทุกท่านถูกเลยละ อันนี้ก็ เนี่ยดูตัว 12,500ราคาจบจริงก็ต่ำกว่านั้นพอสมควร คู่25,000คู่โน้น 15,000คู่นี้ 23,000แล้วก็คู่ที่ขายไปเล่สองตัวนะที่ผมให้ดูนานหน่อยนั่น ขายไป 13,700นะครับพี่งัดอยู่บ้านแหนตำบลผาตออำเภอท่างผาครับผม อันนี้แบบวัวแบบนี้เยอะเลยครับวัวคู่วันนี้นะครับ คู่นี้งัวห้อยเชียนครับท่านใดชอบสายเล่ นะต้องห้อยเชียนนะครับ แม่ นี่น่าจะเป็นแม่นางแล้วนะฮะสัก ลูกหนึ่ง อันนี้ได้เลยนะครับเมตร30ถึงเมตร35เลยละ แม่นี้ครับอย่างงาม นี่ หัวจุกหัวหลุนด้วยนะครับ เข้าคู่มากับแม่สาวน้อยแม่นี้ประมาณเมตร10คู่นี้ท่านเปิด 21,500 ตีตัวใหญ่เท่าไหร่ฮะ ตีตัวใหญ่เท่าไหร่ตีตัวเล็กเท่าไหร่เห็นไหมฮะราคาวัวแม่นางไม่ขยับเลย ที่ขยับจริงๆมีเฉพาะวัวผู้หนุ่มเท่านั้นนะครับในพื้นที่ จังหวัดน่านเนี่ยทุกท่าน นอกนั้นนี่ราคามีแต่ทรงกับสุดนะครับ ตีตัวนี้ กี่พันนะนี่แล้วก็ตีแม่ใหญ่ๆแบบนี้เท่าไหร่ฮะ ความสูงลองเทียบกับรั้วดูครับ <laughs> เปิดราคา 21,500 นี่ห้อยเชียนท่านนี้ เสื้อดำเนี่ยนะครับอ้าว ก็ แคมป์บัวท่านอยู่ บ้านป่าลานตำบลปัวอำเภอปัวนะครับมีวัวเยอะเลยครับเป็นหลักร้อยครับไปเลือกไปหาท่านตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับ คู่แม่ลูกเยอะเลยครับวันนี้นะครับคู่นี้ก็ จอดขายบนรถเลยวัวพี่เอกบ้านดูอำเภอเชียงกลางนะครับคู่แม่ลูก ลูกตัวผู้ตัวเมียทุกท่านนะนี่นะแม่ก็เป็นเล่มั่นนะครับเป็นวัวเฟรมกลางขึ้นใหญ่นะ วัวเฟรมกลางขึ้นใหญ่ นี่ โอ้ดูบนรถนี่งามเลยครับแต่ว่าผมกะความสูงอยู่ประมาณ1.25 เมตรถึง1.3 เมตร นะครับกะบนรถนี่พลาดมีโอกาสพลาดได้สูง นี่ลูกตัวเมียนะครับงามดีฮะลูกเขา บั้นท้ายส่งกว่าแม่เนาะ20,000นะครับเปิดคู่นี้ 20,000นี่ เล่มั่นเล่มั่นออกทางมั่นเยอะออกทางมั่นเยอะ 20,000 บาทพี่เอกบ้านดูตำบลพญาแก้วอำเภอเชียงกลางครับคู่แม่ลูกลูกตัวเมียครับผม นี่พี่ห้อยตู่ กำลังจะจูง signature ของตลาดนี้มาโชว์ซะแล้ว พอดีท่านจะจูงไปให้ลูกค้าดูคู่นี้ เนี่ยฮะวัวไทยพื้นเมืองมันอ้วนไวนะทุกท่านนะเลี้ยงลูกอยู่ลูกตัวเมียนะครับคู่นี้ท่านเรียกไว้ 12,500 12,500แต่เมื่อเช้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคู่ที่ท่านขายไปมันเป็นไปได้นะราคาอย่างเงี้ยดูฮะ คือท่านเอามาขาย เปิดราคามาตั้งแต่ 19,000ไม่ได้ขายนะ <laughs> เปิดอาทิตย์ที่แล้วไม่ลงอ่ะสุดท้ายวันนี้ได้ขายแล้วครับขายช่วงเช้านะขายไปคู่นี้ แม่นางใหญ่ๆสองแม่ขายไป 18,000พระเจ้าช่วยแม่ มี เพื่อนพี่ต้อมเนี่ยครับอยู่ที่แม่สอดนะครับโทรมาอยากได้คู่นี้แต่มันไม่มีรถไปส่งอ่ะเขาพร้อมสู้ราคามากแต่ว่าวันนี้พี่ตู่ซีเจขายไปแล้ว พี่ตู่ซีเจนี่พี่ตู่ขายไปแล้วขายไป 18,000 โอ้โหพี่ แม่ เพื่อนพี่ต้อมเนี่ยครับอยู่แม่สอดอยากได้คู่นี้บอกสู้ราคามากแต่ว่ามันไม่มีรถไปส่งนะครับ วันนี้ขายไปแล้วพี่เอ้ยเนี่ย <laughs> ขายไป 18,000 เป็นไปได้ไหมบัวแม่นางใหญ่ๆ หาแม่นางใหญ่ๆราคาย่อมเยานี่มาที่กาดห้วยท่าง
ไปส่งให้
พี่ตู่บอกว่าเอาสัก10 ตัวนี่พอไปส่งไหวอยู่แม่สอด ถ้าหาวัวแม่นางใหญ่ๆราคาแบบนี้มาที่กาดป่าหัดแล้วก็ มาที่กาดป่าหัดแล้วก็ กาดห้วยท่างเนี่ยพอมีครับ พี่ขายไป 18,000 เลย ขายไป 18,000 เนี่ยทุกท่านนี่เห็นไหมเนี่ยแม่นางใหญ่ๆตัว 9,000 น่ะมีไหม
ขายตลาดในเมืองก็ได้ตัวละ10,000ผมขี้เกียจ
<laughs> ราคาวัวแม่นางนี่
ส่งได้
ราคาวัวแม่นางนี่แบบ ดูฮะคู่นั้น 18,000 คู่นี้นะ 12,500 ดูดิแล้วก็แบบนี้ก็พี่ตู่ก็มีเยอะเลยนะครับ12,500 เหมือนกันคู่นี้ ทุกท่านโอ้คู่นี้งามเลยเนาะได้แสงดูดิ <laughs> วัวไทยเมืองนี่มันอ้วนไวนะ วัวไทยเมืองนี่มันอ้วนไวครับได้หญ้าเขียวนิดหน่อยก็นี่เห็นไหม คู่นั้นราคาไม่น่าเชื่อเนาะ เอา เรียบร้อยนะครับ เป็นไปได้ราคาวัวขายจริงกันแบบนี้